สวัสดีค่ะเช้านี้พบกับแม่ดากกกอกนะคะ วันนี้แม่ดาก็ได้ขึ้นเขามาเก็บเห็ดนะคะ แต่มองดูแล้วไม่มีเห็ดเลย มาเก็บเห็ดค่ะ แต่ไม่เจอเห็ดซากดอกนะคะ เจอหอยหนึ่งตัวนะคะนี่หอย กำลังจะออกหากินเห็ดค่ะ นี่ก็คงจะกินเห็ดอิ่มไปแล้วนะคะนี่ นี่นะคะหอย หอยภูเขานะคะ อันนี้คือหอยภูเขา มันจะหอมมากนะคะ อร่อย ปล่อยมันให้มันอยู่กับธรรมชาตินี่แหละค่ะ หอยต้องคู่กับเห็ดนะคะ แต่ว่าคู่กับเห็ด เห็ดก็ไม่ค่อยมีนะคะ หอยคู่กับเห็ดนะคะ เห็ดก็ไม่มีแล้ว เห็ดมันก็ไม่ได้ออกตลอดเวลาเนาะ ไม่ได้ออกตลอดทั้งปี มันจะออกเป็นระยะระยะ แต่นี้แม่ดาขึ้นมาก็ไม่เจอเห็ดเลยนะคะ แล้วถ้าไม่มีเห็ดหอยมันจะกินอะไร ชีวิตของหอยนะคะ ถ้าไม่มีเห็ด เห็ดไม่ออกแล้วหอยจะกินอะไร แล้วมันอยู่ได้ยังไง หอยภูเขา มันใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง พอฝนไม่ตก ดินไม่เปียกมันก็ออกหากินไม่ได้ แล้วมันอยู่ยังไง มันถึงมีชีวิตรอดนะคะ หอยภูเขา แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ลดน้อยถอยลง เริ่มหายากแล้วค่ะ ไม่ค่อยมี อุ๊ย ฟังเสียงนกร้องเพลง นกเขาก็กำลังขัน นกเขาขันอยู่ตรงไหนเนาะ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะ เจอเห็ดดอกหนึ่งค่ะ โอ้โห อันนี้เห็ดอะไรเนาะนี่ นกเขาก็กำลังขันอยู่บนยอดไม้นะคะ ฟังเสียงนกร้องเพลงกันนะคะ อันนี้คือเสียงธรรมชาตินะคะ ไม่เจอเห็ดซากดอกเลยนะคะ ไม่มีเห็ดก็ต้องกลับไปหาหน่อไม้เหมือนเดิม เจอแต่เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูก็ออกน้อย ต้นผักหวานก็ไม่แตกยอดแล้ว เจอเห็ดแดงอยู่หนึ่งดอกนะคะ โอ้ย นี่นะคะมีแต่รอยหอยกินนะคะ หอยก็หากินลำบากค่ะในเมื่อไม่มีเห็ดนะคะ กว่าจะหาเจอแต่ละดอกเนาะ ไว้ให้หอยกินดีกว่าค่ะสงสารมัน พอเห็ดออกคนก็มาเก็บไปหมดหอยไม่ทันเลยนะคะ อุ้ยเจอดอกไม้นะคะ ดอกไม้ป่าค่ะ โอ้ยดอกอะไรเนาะสวยจังเลยนะคะนี่ อันนี้คือดอกไม้ป่าธรรมชาตินะคะ เราเห็นแค่มันใบแบบนี้นะคะคิดว่ามันไม่มีดอกนะคะที่ไหนได้มันก็ออกดอกชูช่อสวยงามเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเห็ดนะคะ แต่ให้สังเกตดีๆนะคะ สังเกตดีๆดูหลังนะคะนี่ อันนี้ไม่ใช่เห็ดละโงกนะคะดูหลัง จะมีจุดๆอยู่นะคะนี่ แบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ห้ามเก็บเลยนะคะ มันไม่ใช่เห็ดละโงกค่ะมันเป็นเห็ด แปลกปลอมค่ะ ก็ดูดอกไม้สวยงามนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ